เอาละทุกคนเตรียมพร้อมยิงจนกว่าฉันจะสั่งนะ เอาละทหารทุกคนรอคำสั่ง เอาละทุกคนจำไว้ว่าพวกเรานั้นอยู่ฝั่งคองเราต้องเล็งไปที่ไอ้กอซิล่าเพราะว่ากอซิล่ามันได้เปลี่ยนไปมันไม่ได้ช่วยพวกเราแล้วครับจอ
ครับจ่าครับจ่าครับจ่าบรรจุกระสุนเร็วเข้าทุกคนครับ
เฮ้ยไม่น่าเอามันมาด้วยเลย
จ่า ครับ จ่า
ดูเพื่อนมันดิ
ครับ จ่า
ดู
ครับจ่า
เป็นเหมือนมันเป๊ะเลย
ครับ จ่า
แม่งเครียด
ครับ จ่าครับจ่า
จะมาลบหรือจะมาเต้นวะเนี่ย
ครับ จ่าครับครับจ่าครับครับจ่าครับ
อ้าวไอ้นี่ก็เป็นไปกับเขาเอาเอากันเข้าไป
จ่า
พวกเราจริงคนไปที่มันไอ้กอซิล่ามันพ่นไฟใส่เราแล้วเอาไฟมันเป็นสีน้ำเงินทุกคนบ้าบอเลยโอ้โอ้โอ้ท่านของจัดลง โอ้โหเจอกันนะครับระหว่างโอ้ยคองกับอ้าวตายคองกูตายเฮ้ยยังไม่ตายนะครับเออเออตอนนี้เรากำลังจัดการรถถังรถถังบอกโอ้ยขอพวกช่วยอะไรพวกกูได้สิโอ้โหไม่น่าพวกมันจะเอามาจากเกาะนะเกาะกะโหลกเลยแม่งเฮ้ยแม่งทำอะไรไม่ได้เลยของดูมันดิโอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้นวะน่ะเฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไรไม่นะเออเออตอนนี้เกิดพลังเออไม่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 จะไม่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ไม่ไม่มันกำลังจะดูดเรามันกำลังจะดูดเรา มันเกิดอะไรขึ้น กูตาย สวัสดีครับวันนี้ฉันจะมาดูกับเกมแท็บเกมต่อเดี๋ยวแบบแชมเปี้ยนนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นตัวละครคอง เออคองจากอาที่มันก็อดซิลล่าปะทะคองนะครับเออที่กำลังจะเข้าโรงเร็วๆนี้นะครับนะซึ่งก็บอกเร็วว่านะครับผมจะเฮ้ทำการสร้างบักคองนี่นะครับนะซึ่งบอกเร็วว่าก็อย่างที่เห็นนะครับมีตะกี้มีหลุมดำด้วยซึ่งผมก็เออมันเป็น mod อะเออผมยัดเข้ามามั่วๆนะเออเออแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยมันคือหลุมดำนะครับนะก็ตกใจอยู่เหมือนกันทำ story ตะกี้นะฮะเออแต่มันก็เป็นความฟลุกที่แบบเจ๋งดีนะฮะอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับนะวันนี้เราจะมาทำการเล่นพี่คองกันนะครับนะก่อนอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูการสร้างตัวของผมกันเลยดีกว่าครับว่าผมสร้างอะไรมันบ้างนะครับนะไป อ่ะเอาละครับเปิดมานะครับนะเราก็จะมาหมุนพี่เขาเล่นก่อนเออเอาให้พี่เขาอ้วกแตกไปเลยเออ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 เมาเออเออเกิดอะไรกับฉันเนี่ยอ่ะอันดับแรกมาที่การแต่งตัวกันเลยนะครับนะการแต่งตัวแม่งก็แม่งมีน้อยนิดนะครับนะมีแค่รองเท้าที่เป็นขน <laughs> รองเท้าที่เป็นขนแล้วก็เสื้อที่เป็นเอ่อของหมีนะครับแล้วก็โอ้โหหมวกของลิงมังกี้แค่นั้นเองนะครับนะไม่ได้แต่งอะไรมันยากนะครับนะเออเพราะว่ามันก็เหมือนกับของจริงแหละของจริงมันไม่ใส่เสื้อใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ไม่ใส่เหมือนกันนะครับนะดูดูปกติมากนะครับนะ ส่วนต่อมาอาวุธเนี่ยผมจะให้มันเป็นเอ่อหมัดของไอใจแอนนะครับก็คือคองมันไม่มีอาวุธอยู่แล้วใช่ไหมล่ะในการต่อสู้เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นหมัดของไอใจแอนทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนะส่วนความสามารถพิเศษนี่ผมจะกระโดดแบบแอริสอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันกระโดดสูงขึ้นไปแล้วก็ทุ่มลงมาแล้วก็จะเป็นวงกระจายกว้างๆเท่ๆนะครับนะแล้วก็คองนี่สามารถเรียกลูกน้องออกมาได้นะครับนะเรียกลูกน้องเป็นชนเผ่าที่อยู่เกาะกระโหลกของเขามาด้วยนะครับนะเออซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นตัวแบบคนเอ่อคนชาวเผ่าถือหอกอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็มี skill การกระโดดนะครับแล้วก็ทำให้กลัวแล้วผมก็เอาความสามารถพิเศษในการโกรธด้วยนะครับนะถ้าโกรธแล้วมันจะอึดอมตะตีแรงตีเร็วนะครับชั่วคราวนะฮะถ้าตัวมันสีแดงครับอ่ะแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือหลุมดำอย่างที่เห็นนะครับนะตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรนะครับก็เพิ่งไปรู้เหมือนกันตาม story ว่ามันคือหลุมดำนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าคองมันไม่มีเอาละส่วนต่อมานะครับทางกายภาพของเราเนี่ยผมจะให้เลือดคองนี่ประมาณ ห้าพัน นะครับนะ ห้าพัน เท่ากับก็อดซิลล่าเลยนะครับต่อมาไซส์เนี่ยผมจะให้มันอยู่ประมาณ สี่จุดศูนย์ นะครับนะก็คือสูงประมาณเออเท่าก็อดซิลล่านั่นแหละนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะว่าถ้าเอาสูงไปมากกว่านี้ ห้า หรือว่า หก อะไรเงี้ยมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะนอนอยู่กับพื้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับนะส่วนน้ำหนักเนี่ยผมจะให้มันประมาณ ห้าพัน ตันแล้วกันนะครับ <laughs> ตัวหนักเกินไปไหมเนี่ยนะครับนะส่วน movement นะครับผมจะไม่เอาแล้วก็ attack ผมจะไม่เอา speed การต่อยผมก็จะไม่เอานะครับนะ damage เนี่ยผมจะให้มันสามร้อยต่อยทีนึงเนี่ยน่วมไปเลยนะครับแต่มันก็ไม่มีผลอยู่ดีว่ะเพราะว่าพวกเอ่อเวลา up size ของพวกมันเนี่ยเวลามันต่อยมันจะต่อยไม่แรงนะครับนะแล้วต่อยไม่โดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องถืออาวุธซะมากกว่านะครับมันถึงจะบวกกับ damage ได้ อ่ะเอาละเปิดฉากอันดับแรกนะครับพี่คองของเรานะครับนะเออจากเกาะกระโหลกนะต้องมาเจอกับอเวนเจอร์ใจแอนดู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 กูร้องเพลงแฮร์รี่พอตเตอร์ทำไมวะเนี่ยเอาละจัดการมันเจ้าคองโอ้โหเอาเว้ยไอ้ใจแอนแม่งพ่นไฟอ่ะมึงพ่นไฟดิทุบพื้นทุบลงพื้นหมัดตรงไปนี่ไงมันเรียกลูกน้องมานะครับนะลูกน้องคนป่าคนป่าที่มาจากเกาะกระโหลกด้วยกันนะครับนะเขานับถือคองมากตอนนี้คองก็มีลูกน้องเป็นคนด้วยนะครับนะเออเอาสิมึงเจอปะล่ะมึงเจอปะล่ะเออนี่คองบอกกูไม่กลัวหรอกมาเจอกันหน่อยโอ้โหนะครับไอ้ใจมึงพ่นเหรอมึงพ่นเหรอ <laughs> เนี่ยผมบอกแล้วมันสู้ยากนะครับขนาดผมใช้ damage เป็นเป็นสามร้อย damage เลยนะครับต่อยทีแบบรู้เรื่องนะครับถ้าเป็นตามความเป็นจริงคือไอ้ไอ้ใจแอนเนี่ยควรตายตั้งแต่นานแล้วนะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันตายไปแล้วนะครับการเล่นเป็นคองเนี่ยคือเวลาเราเล่นตัวที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรควบคุมแบบว่าหมัดหมัดหมัดมันอะเออหมัดมันเอาไปเพิ่มพลังการต่อยไม่ได้ก็คือหมัดของไอใจแอนอะไม่ได้ต่อยครั้งเดียวตายถึงแม้ตัวเองจะอัพทางกายภาพมาเป็นสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็ตามนะครับนะก็จะมีค่าเท่าเดิมมันต้องเป็นอาวุธแบบอาวุธตีไกลนะครับถึงจะทำให้มันตีแรงได้ feel ประมาณเนี้ยนะครับดูดิดูดิดูดินะครับนะดูดินะไอคองมันต่อยแล้วต่อยอีกนะไอไอใจแอนก็ยังไม่ตายนะขนาด damage ถึงสามร้อยเลยนะเออเพราะฉะนั้นนะครับนะในการอัพ damage เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดนะก็คือต้องเป็นพวกยิงไกลว่ะถึงได้เปรียบยิงไกลมันถึงจะ ได้ผลนะครับนะสำหรับ damage นะเท่าที่เท่าที่ผมทดลองใช้สร้างมาหลายๆตัวนะครับนะก็ดูดิดูดิเนี่ยมันต่อยอยู่นะครับนะเนี่ยเนี่ยมัดหมัดของไอ้ใจแอนเนี่ยไม่มีผลกับ damage ดูดิดูดิไอ้ใจแอนแม่งกระเด็นไปโอ้โหโคตรไกลนะครับแต่ก็ไม่มีผลนะครับนะเอาแล้วตอนนี้บักช้างไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อตอนนี้ไอ้ใจแอนโดนทุบนี่โอ้แกเป็นไงล่ะนี่เนี่ยมาจากเกาะกระโหลกแล้วมึงนี่เนี่ยกูฆ่าลูกน้องมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมสมุไรใจแอนมันฆ่าลูกน้องอ่ะ
รู้สึกว่าไอ้คองนี่มันจะ ข้องใจกับบักไอ้ใจแอนนะเนี่ยนะครับนะตัวอื่นแม่งไม่สนเลยนะครับสนแต่ไอ้ใจแอน
ไอ้ใจแอนบอกวู้ข้องใจกับฉันงั้นเหรอนี่เฮ้อเฮ้อแกไม่เก่งเท่าฉันหรอโอ้โหแม่งเด้งเด้งเด้ง
ไอ้ใจแอนแม่งกระโดดเด้งเหมือนหมาเลยโอ้โหโอ้โหโดนโดนมึงไปอัดกันทำไมล่ะซอกนั่นน่ะเอ้ย เอาเอาแล้วไอ้ใจแอนกูจะลุกขึ้นมายังไงล่ะนะ เอา เฮ้ย มึงป่าเลยปะเนี่ย
เอาละครับต่อมาเราลองเล่นนักคณิตศาสตร์ดูนะครับนะเอาบักขยายใหญ่บักคองนะครับดูสิบักคองจะเป็นยังไงโยนไปแล้วหุ้ยคองหัวโต โอ้ โอ้โอ้
น่ารักอ่ะ คองหัวโต
โอ้โหกูนึกเขา
ช่วยด้วยลิงจ๋อจะไปแล้วนะครับ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยนะครับนะส่วนลูกน้องก็ต้องโอ้ย เจอนักคณิตศาสตร์ทีแบงรู้เรื่องนะครับนะบักคองอยู่ไหนแล้วโอ้โหบินตกมาแล้ว
ว้าตายเรียบร้อย
แม่งเอ้ยนะครับโอ้โห เละนะครับนะเจอกับนักคณิตศาสตร์มึงเละทุกตัวเลยครับนะดูดิมันจะโยนให้โลกมันใหญ่ไปเพื่ออะไรวะนะดูดูดิ
โอ้นะครับมึงอยากให้ทำเป็น ยู เอฟ โอ หรือยังไงนะครับช่วยบอกกูทีดินะ ดูมัน ดูมัน
เอาครับต่อมานะครับคองเพิ่งเจอกับนักคณิตศาสตร์ไปก็ต้องมาเจอกับนักฟิสิกส์
เฮ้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 มึงยังไม่จบหรอตะกี้ขยายบวกใช่ไหมอันนี้ขยายลบเว้ยเฮ้ย
นี่เอาไปดิโอ้โหอ่ะกดโอ้โหโอ้โห โอ้ของกู
ของกู
เออเอาเกิดเรื่องกับฉัน
ตายเรียบร้อยคองกูไปหวันแล้วโอ้โหโดยพวกนี้เออก็ได้ขึ้นกันเลยเนี่ยแล้วแล้วท่านคองกูไปไหนเนี่ย
ขั้นขั้นของมึงตายแล้วดวงขยายส่วนเออย่อย่อส่วนจนเล็กเป็นขี้ไปหมดแล้วเออเรียบร้อยตายหมดเลยอ่ะผมขอใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะเฮ้ยมีคนอ้วนด้วยว่ะโคตรเจ๋งนะครับนะเอาแต่ไอของนะครับจะโดนรถเยอะลดลดลดขนาดโอ้โหลดขนาดตัวโอ้โหโอ้ยโอ้ย
ไม่อย่างกับกระสือนะดูไปดูมานะครับกระสือของกระสือลิงโอ้โหดูเลยโอ้โหทะลุเสื้อเลยนะครับเออเออ
เออทำไมตอนนี้ฉันโดนแค่หัวเนี่ยเออ
หัวกูจะไม่ให้มึงเหลือเหมือนกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยหัวก็โดน หัวโดนโยนไปสองครั้งคือแบบโอ้โหเหลือแต่ขาขาแม่งอันมาเริ่มเทิมนะครับโอ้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 ฉันยังไม่อยากตายแบบนี้โอ้โอ้โหเตะทีเดียวแป้งปิวเลยว่ะนะครับนะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิถึงกูจะเป็นอย่างนี้นะแต่กูก็โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะมันเอาว่ะตกจมดินเลยนะครับของตอนนี้เหลือแต่ลูกน้องมันนะครับนะลูกน้องจากเออเกาะกระโหลกนะครับนะเอาละนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เข้ามาเลยพวกโง่นี่เนี่ยเออเข้ามาเข้ามาแกคิดว่าโรคแกมันใหญ่พอกับตัวแกเหรอนี่ฉันจะย่อให้หมดย่อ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 เออ ตาย เอาละครับต่อมาร้องให้คองเจอกับรถถังมหาปลัยสุดโหดเอาละพวกเราเร่งไปที่มัน พ่อเป็นคนดี โอ้โหทุบพื้นไปดิโอ้ลูกน้องจัดการมันเออเออพวกเรามันมีลูกน้องจากพวกเกาะกระโหลกมาด้วยระวังโอ้โหต่อยทีรู้เรื่องเลยครับนะนี่แน่เออ โอ้โหนะครับนะเฮ้ยหรือว่ามันต่อยไม่โดนวะที่จริงมันตะกี้ตะกี้มันต่อยรถถังแค่ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชมนะจากที่ผมสังเกตนะมันต่อยแค่ครั้งเดียวนะหรือว่าทุกครั้งมันต่อยไม่โดนวะมันอาจจะ damage มันอาจจะเข้ามือมันอยู่นะครับนะเออผมอาจจะเข้าใจผิดแต่แรกนี่เนี่ยเห็นไหมมันต่อยครั้งเดียวระเบิดเลยนะครับรถถังดูดิเอ้ากระโดดไปหาไหนของมึงวะน่ะเอ้าเอ้ารถถังเทเมเตอร์กูพลิกคว่ำหมดแล้วนะครับนะแล้วมันไปไหนวะน่ะโอ้โหต่อยต่อยโอ้โหต่อยทีเดียวนะครับนะโอ้โหเละโอ้พวกเราจัดการมันไม่ได้เละโอ้เออเออเออกอซิล่าก็ตายไปแล้วเหลือแต่มันคนเดียวมันทรยศพวกเราไอ้ของเนี่ยโอ้โหโอ้โหเละตอนนี้รถถังเทอร์มินาเตอร์ครับสู้ตายลุยเดียวเฮ้อถึงจะกลับด้านแต่กูก็สู้ตายเว้ยเฮ้ยนี่เฮ้อเฮ้อข้ากลับมาแล้วเหยียบแม่งให้เละเหยียบแม่งให้เละเหยียบแม่งให้เละกูคือรถถังเทอร์มินาเตอร์รถถังเทอร์มินาเตอร์เหยียบให้เละเหยียบให้เละอ่ะ ตาย เฮ้ยเล่นกับใครไม่เล่นต้องเล่นกับโจทาโร่แล้วแหละจัดไปสไตล์ของฉันมาแล้วนะครับตื่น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 โดดมาแล้วโอ้โหโดดข้ามหัวแต่ไม่เป็นไรโอ้โหเอาเว้ยโอ้โหเฮ้ยนี่นี่มึงเจอมึงเจอมัดไซเคนโซโยนาโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยลูกน้องแกตายแล้วไอ้โง่นี่โอ้โหนะครับนะเฮ้อสแตนเออสตาร์เพทินัมจัดการมัดอย่าไปจัดลูกน้องนี่จัดหัวหน้ามันดินะครับนะสตาร์เพทินัมบอกเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงฉันจัดการมันเองไอ้นี่มันซื่อบื้อ ไอ้ของแกตายซะนี่มัดตรงมัดรั่วรัวไปดิมัดนี่นี่เอาสิเออแกนี่นี่นี่โอ้ แม่งยกกูไปด้วยโอ้โหทุ่มสองทีอยู่ไหนล่ะสตาร์เพทินัมกูสตาร์เพทินัมสตาร์เพทินัมสตาร์เพทินัมกูตายนะครับตอนนี้เหลือจะโจทาโร่โจทาโร่มึงรายต่อไปเลยนะครับไอ้ร่างต้นมึงเตรียมตัวตายได้เลยโอ้ร่างต้นกำลังโดนลุมสกรรมจากเออชนเผ่าเกาะกระโหลกโอ้โหเออเฮ้ย ตายใช่ปะเฮ้ยยังไม่ตายนะครับนะคุณนึกว่าตายอ๋อโจทาโร่ตาย เออเอาตกลงใครตายกันแน่วันนี้กูงงแล้วเนี่ยโจทาโร่ยังไม่ตายเลยครับนะเออมันต้องโกรธก่อนนะครับนะมันถึงจะตายได้อ้าวตายแล้วเอออันนี้ตายโจทาโร่ตาย โอ้โหโอ้โหแกต้องโชว์กับฉันฉันคือแซนต้า
นักผจญภัย แซนต้ามีกระเป๋านะครับนะไม่มีขับกวางเรนเดียร์ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะเดินตีนเปล่าไปส่งของนะคราวนี้ระหว่างทางก็เจอกับมังกี้นะครับหรือว่าบักหงอคงเฮ้ยไม่ใช่บักคองบักคองเลยเออคองจากเอ่อสเกลไอแลนด์นะครับนะเออสเกลไอแลนด์นี่จากเกาะกระโหลกเออดูซิเป็นไงโอ้โหกูบอกเลยมึงมีตายมึงมีตายมึงเจอซานต้ามึงมีตายซานต้านี่เป็น unit แบบโอ้โหผมบอกเลยว่าขั้นแบบ cosmic อะโคตรโกงนะครับนะเสกได้ทุกตัวบนโลกใบนี้นะครับนะแล้วก็โอ้เสกมาได้เรื่อยๆดูดิดูดิแต่คองมันอึดมากเลยนะมันยังไม่ตายนะตอนนี้มันโกรธอยู่นะครับนะมันโกรธอยู่นะครับนี่เอาดิมึงเอาดิมึงเอากับมันปะล่ะมึงเอากับมันปะล่ะเออมึงนี่แน่โอ้โหแต่แต่มันก็อึดมากเลยนะดูดิ นะครับนี่คือโอ้โหปอบผีฟ้าก็ลุมอัดมันแล้วนะปล่อยพลังใส่มันก็แล้วนะตอนนี้มันอยู่ขั้นโกรธแล้วนะครับแสดงว่าเลือดมันกำลังแบบว่าเจ็บแต่มัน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 บ่งบอกว่ามันเจ็บแล้วนะครับถ้ามันโกรธเนี่ยเออมันบ่งบอกว่าแบบว่าเลือดของมันกำลังจะเหลือน้อยขึ้นไปทุกทีมันเลยต้องโกรธนะครับเพื่อเออ เพื่อป้องกันตัวเรียบร้อยนะครับตาย เอาละครับนี่คือฉากที่คองนะครับนะอยู่ในเกาะกระโหลกนะครับนะเราโดนพวกมนุษย์จับไปนะครับนี่คือฉากนะครับนะที่จะโดนจับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเอาละพวกเราจับไอ้คองนี่เออเพื่อให้มันไปสู้กับก็อดซิลล่าเออก็อดซิลล่ามันบุกโลกเราเออโอ้โหกระโดดข้ามไปครับจับยากจริงๆเฮ้ยเฮ้ยพวกชนเผ่าพวกชนเผ่าที่อยู่ในเกาะนี้จัดการมันก่อนโอ้โหก่อนที่จะไปจับคองเฮ้ยระวังทุกคนคองมันมาแล้วเฮ้ยคองคองคองมันมาแล้วทุกคนคองมันมาแล้วเออเลิกเลิกเลิกอยู่กับลูกน้องมันเออตอนนี้สนใจว่าคองก่อนเอามึงจะไปดึงมันอีกนะครับนะดึงบักคองดิโอ้ของรู้สึกว่ายิงไปเนี่ยไม่เคลื่อนที่เลยนะครับนะ <laughs> ดึงมันไม่ได้นะครับเพราะน้ำหนักมันหนักมากนะครับนะบักคองเนี่ยนะครับดูดินอนแช่ครับนอนแช่ชิวจัดนะครับปล่อยลูกน้องออกมาอย่างเดียวนะครับแต่โอ้โห นะครับนะ กระโดดแบบไม่ต้องกระโดดงงไหมท่านผู้ชมกระโดดแบบนอนอะนอนนิ่ง <laughs> โคตรงงเลยนะครับแล้วเอาละโอ้โหปล่อยออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยชิบหายแล้วนะครับนักตกปลากูนักล่าคองกูไม่นะไม่นะไม่นะนะครับยิงไปที่ของคองมันไม่เคลื่อนที่เลยว่ะนะครับมึงลุกเฮ้อลุกมาต่อยมันหน่อย
เอาละพวกเรายิงไปที่คองเออแล้วดึงมันมา
ดึงไม่ได้เลยครับหัวหน้าตัวมันหนักชิบหายเลย
ดูดิดูดิทุกคนยิงไปที่โอ้โหดูดิดูส่วนไอ้นี่นะครับนะฉลาดนะครับใช้โล่กันไว้อู้เออเออฉันจะปกป้องท่านคองไว้เออพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่
อ่ะโดนดึงแล้วโดนดึงโล่ไปแล้วไม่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 อ้าอ้าอ้าตาแหลกไม่ไหว <laughs> โอ้โหแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหท่านคองนะครับดูดิ แม่งเคลื่อนไม่ไปเลยนะพวกเรา
ดึงไปดึงไปปีนาโป ปีนาโป
สงสัยมันคงดึงไม่ไปแล้วแหละชาตินี้นะครับนะ
เอาละที่จริงแล้วไม่ใช่นักตกปลาหรือนักล่าคองหรอกที่จับมันมาได้มันคือ ไอ้หนุ่มนี่ต่างหาก
<laughs> พลังของการตีพ่อตีแม่ แฮ่ดูสิไอ้ของมนุษย์จ้างฉันเพื่อให้มาจับแกแล้วฉันจะได้กินยาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมันจะคุ้มสักแค่ไหน
โอ้โหเอาเว้ยได้คำนาผมบอกเลยว่าระหว่างเลือดหมื่นหนึ่งกับห้าพันเนี่ยต่างกันอย่างลึกลับต่อยไปทีเดียวคองกูเป็นไงเออ คองกูยังไม่ตายนะครับตอนนี้กำลังใช้สเต็ปการโยกเข่าโจะโจะตึงโจะโจะตึงโจะโจะตึงโจะโจะโจะจึงโจะโจะตึงโจะ เยื่อพลังการตีพ่อตีแม่นี่แน่ไอ้ของมึงเลิกดิ้นได้ไหม
แอะ คองบอกกูเลิกดิ้นก็ได้กูตายนะครับ คองกูตาย เรียบร้อยนะครับนะหรือเปล่ามันตายยังเนี่ยนะครับนะส่วนไอ้ตีพ่อตีแม่ก็
อู้เออฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ดูดยาอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมล่ะมือฉันใหญ่ขึ้นตีนฉันใหญ่ขึ้นเพราะฉันตีพ่อตีแม่ไอ้คองแกมีพ่อมีแม่ไหมลองตีดูสิเออตัวแกอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นี่โอ้โหเตะไปปิวเลยเว้ยเฮ้ย
นี่ครับนะแล้วมันยังไงเนี่ย สรุปก็คือจับคองไปได้นะครับอาจจะเป็นแบบว่าสลบก็ได้นะครับนะเออมันสลบนะครับนะผมเลยแบบเออบังคับตัวมันไม่ได้มันเลยอยู่นิ่งอย่างนี้ครับเหมือนคนตายนะฮะเออสรุปก็คือโดนบักตีพ่อตีแม่บักปืนนะครับนะจับไปให้มนุษย์ได้นะครับนะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นกลับไปสู้กับก็อดซิลล่านะครับ
เอาละครับต่อมาคองเกิดการบ้าคลั่งในเมืองนี้อีกแล้วนะครับเมืองอิตาลีคราวนี้ต้องส่งเฮ้อมาร์คซักเบิร์กเฮ้ยไม่ใช่มาร์ควอร์เรนเฮ้ยไม่ใช่มาร์คสี่สิบหก
เฮ้ยมาร์คเฮียอะไรวะกูลืมแล้วนะครับนะมาร์คสี่สิบสองใช่ไหมวะ
เออแต่ก็ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะนะครับนะเฮ้ยโอ้โห มึงเจอหน่อยมะล่ะเฮ้อฮักบัสเตอร์นี่มาแล้วชื่อจริงนี่กูคิดตั้งนานกูลืมไปนะครับนะมันชื่ออย่างนี้นี่หว่านี่ดิหมุนไปดิ โอ้โหโดนระเบิดนี่แน่เฮ้อเป็นการสร้างที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับนะใครไม่รู้แม่งสร้างสร้างได้โคตรสวยเลยนี่แน่มึงเป็นคองเหรอเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโดนฆ่าตายว่ะ เฮ้อเจอแต่ลูกน้องโง่ๆของแกแล้วสินะนี่หมุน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 ตุ๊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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อเอายอดแมนนี่ยิง
เข้าไปแม่งเอ้ยกูเป็นแค่หอกแม่งมึงมี missile มึงบ้าปะเนี่ยเอาเอาอีกแล้วนะครับนะบักคองสลบอีกแล้วนะครับดูเลือดมันดีๆนะครับนะเลือดมันยังไม่หมดนะเลือดมันสีแดงท่านผู้ชมเห็นไหมแต่ขีดทุกอย่างนะครับความสามารถมันไม่เคลื่อนเลยนะดูดิมันยังอยู่ที่หนึ่งอยู่เลยเดี๋ยวผมจะลองให้บักไอรอนแมน
ยิงดูนะครับนะเอาละตอนนี้ รถเลงแล้วสิบสองนาฬิกายิง ตายไหม ยิง ตายไหม ยิง
มันไม่ตายว่ะ ครับเฮ้ยมันตายแล้ว
เออ เฮ้ยตายไหมเนี่ย
มึงลองกระโดดลงน้ำดูดิกูอยากเห็นว่ามึงเป็นยังไง
ว้ารถโดดเออแม่น้ำนรกช่วยด้วยเออเออขาขายังติดอยู่เออเออฉันต้องตั้งหลัก
เฮ้ยแม่งรอดเฉยไม่กูจะให้มึงกระโดดมึงโดดลงไปเลยนะมึงโดดลงไปเลยอ่ะจบไปในคลิปคลิปนี้แหละ
เออเออเออไม่ไม่เออเออเออเรือเรือช่วยพยุงข้าเจ้าหน่อยเออ
เรียบร้อยนะครับไอรอนแมนตาย อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ในการเล่นคองก็จบไปเป็นเท่านี้เลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมไปดูหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองเลยนะครับน่าสนุกมากเลยนะฮะเออแล้วก็เออเราจะได้เห็นนะครับตัวที่ผมสร้างมาตอนนี้ก็มีไอเปิดนะครับที่เพิ่งเล่นมานะครับจากช่องพัสสุนะครับนะไอเปิดตีพ่อตีแม่ทีเร็กแล้วก็คองแล้วก็ก็อดซิลล่าแล้วก็รัตทุยนะครับที่เป็นหมวดหมู่หรือในสัตว์นะครับที่ผมสร้างมาแต่ถ้ารวมกับใจแอนตอนนี้ก็มีแค่สี่ตัวนะครับไอรัตทุยนี่ไม่เกี่ยวนะครับ บักหนูนรกเนี่ยนะครับโอเคเอาละสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบ๊ายบายอย่าลืมไปดูหนังของเขาด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ